อยากดูสารคดีเต็มเรื่องแบบไม่มีโฆษณาคั่น โหลดแอป Doczilla เลย
Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีบนทุกอุปกรณ์ของคุณ มือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ ทีวี ดูสารคดีได้ทุกที่ทุกเวลา ทั้ง iOS และ Android
Doczilla, Know the Unknown.
ฟลอริดา รัฐแห่งแสงแดดเป็นบ้านของคน สิบหก ล้านคน และแอลลิเกเตอร์ หนึ่ง ล้านตัว ตามปกติทุกฝ่ายจะอยู่ร่วมกันได้เป็นอย่างดี แต่สมดุลระหว่างที่อยู่อาศัยและมนุษย์ต้องขึ้นอยู่กับสิ่งเดียวกันนั่นก็คือน้ำ และตอนนี้น้ำก็มีไม่เพียงพออีกต่อไป เบรดี้บอกว่าฟลอริดานั้นกำลังอยู่ท่ามกลางภาวะภัยแล้งนาน สาม ปี ระดับน้ำต่ำสุดเท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ นี่คือดอกเตอร์เบรดี้บาร์ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์เลื้อยคลาน เขาทุ่มเทเวลานานถึง
Studying alligators.
สิบเอ็ด ปีในเอเวอร์เกลดเพื่อศึกษาโพรงของแอลลิเกเตอร์
I really had never inspected alligator caves before,
ภัยแล้งนั้นทำให้เบรดี้ได้รับ โอกาสอันหายากในการศึกษา โพรงของแอลลิเกเตอร์
uh, because normally they're
เขาบอกว่าเขาไม่เคยตรวจสอบโพรงแอลลิเกเตอร์มาก่อน
below water.
เพราะปกติมันจะอยู่ใต้น้ำ
That's the gator, not me. <laughs>
ในความเย็นของโพรง เกเตอร์นอนกองรวมกันเป็นพะเนินราวกับไม้ซุง
Alligators have nowhere to go, so they're digging these caves,
เบรดี้ บอกว่า พวกมันไม่รู้จะไปไหนก็เลยขุดโพรงแล้วก็คลานเข้าไปใต้
crawling in under the banks, trying to survive the dry season.
ตลิ่งเพื่อพยายามอยู่ให้รอดผ่านฤดูแล้ง เนื่องจากปากทางนั้นมักจะจมอยู่ใต้น้ำ จึงแทบไม่มีใครรู้ว่าเกเตอร์ใช้โพรงอย่างไร เบรดี้อยากจะรู้ว่าโพรงโพรงหนึ่งมีเกเตอร์กี่ตัวใช้ร่วมกัน แต่เพื่อนับให้ได้จำนวนที่แน่นอน
Oh,
เขาจะต้องทำให้พวกมัน ออกมาก่อน
like slam it in the car door, you can't get it back. It literally is like a vice. I cannot get that bolt.
เบรดี้บอกว่าไม้ยาวนั่นจะทำหน้าที่เหมือนไม้หยั่งเชิง ซึ่งจะไม่ได้กลับคืนมาอย่างแน่นอน
I mean, look at what those teeth are doing to that aluminum pole.
เขาบอกให้ดูสิ่งที่ เกิดขึ้นกับเสาอลูมิเนียม ถ้าหากว่าเป็น แขนก็
That's your arm.
คงจะแย่ทีเดียว
You're in big trouble. Oh, he's got the red cap in his mouth.
นี่อาจจะมาจากครอบครัวเดียวกันทั้งหมด รุ่นเยาว์มักจะอยู่รวมกันในช่วงปีแรกของชีวิต
Here comes one. Yeah, here comes another one. Look at them all. We got a dozen gators or so in these small caves.
เบรดี้บอกว่าดูเหมือนจะมีเก เตอร์เป็น สิบตัวอยู่ในโพรง
They've dug these caves to escape the heat and the drought.
เล็กๆนี่ พวกมันต้องขุด โพรงเพื่อหนีจากความร้อนและภัยแล้ง
Water levels are getting to
ระดับน้ำลดต่ำ
dangerous levels.
ลงมาจนถึงขั้น
These guys are just trying to survive until the rains return.
อันตราย เจ้าพวกนี้พยายามหาทางเอาตัวรอดจนกว่าฝนจะตกลงมาอีกครั้งหนึ่ง
Some more.
และดูเหมือนจะยังมีออกมาอีกหลายตัว
You can just feel the difference in temperature.
เขาบอกว่ารู้สึกถึงความแตกต่างของอุณหภูมิได้เลยว่าในโพรงนี้เย็นกว่ามาก
This is like rush hour.
Rush hour at the gator cave.
เบรดี้ต้องการจะรู้ว่าเกเตอร์กี่ตัวที่ขุดโพรง นี้
My question is, does one gator cave dig this cave?
จะเป็นตัว เดียวหรือว่าหลายตัวช่วยกัน
Do they all help dig the cave?
แต่ก็ยังไม่มีใคร รู้
Nobody knows.
โพรงเก เตอร์พวกนี้มีข้อมูล
There's very little scientific data
ทางวิทยาศาสตร์น้อยมาก
concerning these gator caves.
เขารู้สึกทึ่งมากที เดียว
I just find them fascinating. Overheating is a major danger for gators. Um, they rely on water to keep themselves cool.
ในภาวะแล้งไม่มีน้ำหรืออาหารมากพอที่จะหากินได้ทั่ว ถ้าหากว่าระดับน้ำในบ่อนี้ลดต่ำลงไปอีก เกเตอร์พวกนี้ก็คงจะต้องย้ายออกไป
Here it goes. The resourcefulness of these little gators is amazing.
เขาบอกว่าความฉลาดของเจ้าพวกนี้น่าทึ่งมาก
The big gators, on the other hand,
แต่ เกเตอร์ตัวใหญ่นั้นกลับไม่เหมือน กัน
it's a whole nother story.
ตัวใหญ่ที่ อาศัยอยู่ในทะเลสาบโอคิโช
The big ones that are living in Lake Okeechobee, they're coming over the dikes, over the levees, and getting in the deep water canals.
บีนั้น มาจากคูน้ำ ข้ามเขื่อนกั้นมา แล้วก็ ลงไปในร่องน้ำลึก
They're not gonna be as easy to capture as these little guys.
คงจะจับพวกมันได้ยากกว่าเจ้าตัวเล็กๆมาก เพื่อดูว่าภาวะแล้งนั้นมีผลต่อเกเตอร์ตัวใหญ่เพียงใด เบรดี้จึงมาพบกับเพื่อนเก่าคือลีไลซี่ ผู้สืบเชื้อสายมาจากนักจับจระเข้
The Lightseys are real special people to me.
เบรดี้ เล่าว่าครอบครัว ไลซี่นั้น
When I first started graduate school,
เป็นคนพิเศษมากๆสำหรับ เขา
I didn't know a whole lot about alligators.
ตอนที่เขาเริ่มศึกษาปริญญา โท
They actually showed me how to capture the animals,
เบรดี้ แทบจะไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับแอลลิเก เตอร์
where they were at.
แต่คนเหล่านี้แสดงให้เขาดูว่าจะจับพวกมันยังไง และพวกมันอยู่ที่ไหน เบรดี้ศึกษาต่อจนกระทั่งจบปริญญาเอกในด้านชีววิทยา ระหว่างการทำงานที่บึงเอเวอร์เกรด เขาได้พัฒนาเทคนิคในการศึกษาอาหารของแอลลิเก
I really have them to thank for where I am now today.
เตอร์ และทั้งหมดนั้นเริ่มมาจากการ ช่วยเหลือของ
Where Lee's grandfather's place, this is the gator processing house.
ครอบครัวไลซี่ เบรดี้บอก ว่า ต้องขอบคุณคน
This is where they bring all the alligators, skin them, remove the meat,
เหล่านี้อย่างมากทีเดียว ตอน นี้ พวกเขามารวม ตัวกันที่บ้านคุณปู่ของลี
process, and send it out to be sold.
และนี่ก็คือโรง
His grandfather's also a taxidermist and mounts a lot of the giant gator heads.
แปรรูปจระเข้ นี่คือที่ที่นำแอลลิเกเตอร์ทั้งหมดมาถลกหนัง แล่เนื้อ แล้วก็ส่งออกไปขาย ปู่ของลีนั้นยังเป็นนักสะสมที่เก็บรวบรวมหัวของแอลลิเกเตอร์ขนาดใหญ่ไว้เป็นจำนวนมากอีกด้วย ครอบครัวไลซี่นั้นมีบทบาทสำคัญในแผนการจัดการแอลลิเกเตอร์ของรัฐฟลอริดา เช่นเดียวกับอีกหลายแห่งทั่วโลก ฟลอริดานั้นพยายามดิ้นรนเพื่อสร้างสมดุลระหว่างการตั้งรกรากของมนุษย์ และที่อยู่ของสัตว์เกือบ หนึ่งพัน คน
The Lightseys are licensed by the state to go out and capture these animals.
ซึ่งย้ายเข้ามาใน ฟลอริดาทุกวัน แอลลิเก เตอร์นั้นเป็นสัตว์คุ้มครอง
That's how they make their living.
แต่ เมื่อพวกมันสร้างปัญหาให้มนุษย์หรือสัตว์เลี้ยง
You know, it's sad to sacrifice a big animal such as this, but I think that it's a, it's a necessary part of the
รัฐ ก็ประกาศว่ามันเป็นตัว กวน และส่งนักจับเช่นครอบครัวไลซี่มา
management plan.
จัดการ
Do you think there's more gators in the lake now,
เบรดี้เล่าว่าครอบครัวไลซี่นั้น
or do you think there was more gators in the lake twenty years ago?
ได้รับใบอนุญาตจากรัฐให้จับสัตว์เหล่านี้ได้
I hunted twenty years ago,
และนี่ก็คือการทำมาหาเลี้ยง
Uh-huh.
ชีพของพวกเขา
and I didn't find all these gators that
มันช่างน่าเศร้า ที่ต้องเสียสละตัวใหญ่พวก
is out here now.
นี้แต่ก็
A lot of people are concerned about the hunt and say, well, there won't be any more big gators, but it seems to almost help the population.
เป็นส่วนสำคัญของแผน บริหารจัดการ เบรดี้ถาม ว่า คิดว่า ตอนนี้ในทะเลสาบมีเกเตอร์มากกว่า เมื่อยี่สิบปีก่อนหรือไม่
Thins it out a little bit, and there's always big gators the next year.
ชายชราตอบว่าเขาเคยออกล่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน แต่ก็ไม่พบเกเตอร์มากขนาดนี้
Yeah, I mean, that is a scary looking animal.
หลายคนกังวลเรื่องของการ
I'm more afraid of this than I am of that alligator.
ล่า และ บอกว่าต่อไปนี้จะไม่มีเกเตอร์ตัวใหญ่อีกต่อ ไป
These crazy guys go out and catch these things alive.
แต่ดูเหมือนว่าจริงๆ แล้ว
We will run out there and grab them by the back legs.
นี่จะ เป็นการช่วยเพิ่มประชากรมากกว่า พวกมันถูกล่าไปในปีนี้
I think it looks good.
ปีหน้าก็อาจจะมี เพิ่มมากขึ้นด้วย
Looks like he's just chased me up a tree.
ซ้ำไป
Hey, there he is. Morning, Tanner. There's the next generation of gator hunter.
เบรดี้รู้สึกคุ้นเคยกับเกเตอร์เป็นอย่างมาก แต่หมูป่าต่างถิ่นนั้นกลับเป็นคนละเรื่องกัน เขากล่าวว่ามันเป็นสัตว์ที่หน้าตาน่ากลัว เขากลัวมันยิ่งกว่าเกเตอร์ซะอีก คนพวกนี้ออกไปจับพวกมันทั้งเป็น ครอบครัวไลซี่นั้นขอให้เบรดี้ช่วยพวกเขาจับเกเตอร์ตัวกวนที่สังหารวัวไปหลายตัว ตามปกตินี่จะต้องเป็นคำสั่งสังหาร แต่คราวนี้พวกเขา อยากได้มัน
It's a big old dead bull that the gators have killed.
ทั้งเป็น มาใช้เป็นพ่อพันธุ์ในฟาร์ม แอลลิเกเตอร์
You know, gators really don't have teeth, which are designed to chew.
ของลี ลีและพ่อของเขาคือริก กี้
They just have to bite and then tear off a piece.
พาเบรดี้ออกไปที่คลองซึ่งพบมัน เป็นครั้งสุดท้าย
And, you know, to tear off a piece of a bull is very difficult, so they'll just let it sit out here in the hot sun and start to decay and deteriorate, and then it's easier for them to pull off a piece.
เบรดี้บอกว่า นั่นคือวัวตัวใหญ่ที่เกเตอร์สังหาร เกเตอร์ไม่มี ฟันที่ออกแบบ มาเพื่อเคี้ยว มันต้องกัดและฉีกเนื้อออก การฉีกเนื้อวัวนั้นเป็นเรื่องยาก มันจึงปล่อยให้ซากตากแดด แล้วค่อยๆย่อยสลายไป ซึ่งจะทำให้ฉีกเนื้อได้ง่ายขึ้นเทคนิคการวางกับดักปกติของเบรดี้อาจใช้การไม่ได้ในกรณีนี้
I don't know if we'll be able to pull him up there close enough that you can get
ริกกี้บอกว่าไม่รู้จะสามารถดึงมันขึ้นมา
fifteen, seventeen feet of
ใกล้จนพออยู่ในระยะห่าง
Well, even if he stays on the bottom, a lot of times, if he's on the bottom, I can reach down there and feel him, and I can get him off the bottom.
สิบห้า ถึงสิบเจ็ดฟุตหรือ ไม่ เบรดี้บอ กว่า ถึงแม้มันจะอยู่ที่ก้นคลอง เขาก็จะเอื้อมลงไปสัมผัสกับมันแล้วก็ดึงมันขึ้นมา
Say no, he doesn't want to be bait. All right, we got a plan. I don't know if it's a good one, but we'll find out.
พวกหนุ่มๆกลับมายังคลองที่พวกเขาพบซากวัวอีกครั้ง
That's a nice little beach over there.
หนึ่ง
That's where I'd be laying. There's one right there in the water.
เบรดี้บอกว่าแอลลิเกเตอร์รอบๆทะเลสาบโอคิโชบีนั้นระวังตัว
See?
มาก
Right there.
เพราะว่านั่นคือที่ที่การล่าแอลลิเกเตอร์ของภาครัฐเกิดขึ้นทุกๆปี
Yeah. The alligators around Lake Okeechobee are very wary because that's where the state-managed alligator hunt takes place every year. The closer you get, the bigger he gets. See him right there.
เบรดี้พยายามล่อเกเตอร์ด้วยเบ็ดตกปลาเพื่อจะได้หาตัวมันพบถ้าหากมันดำลงไปใต้น้ำ
It's good, it's good.
Yeah, we got him!
แค่โหลดแอป Doxilla วันนี้ รับสิทธิพิเศษ ดูฟรี เจ็ด วัน เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ เก้าสิบเก้า บาท โหลดเลยบน iOS และ Android
We got him, we got him, we got him. <laughs> I think I got him right in the middle. Yeah, I think I got him good, I got him good. You hear about people talking about fighting marlin? That ain't nothing. Marlin is nothing compared to having a big gator on the line. Look at, listen to that. He is swimming.
ตอนนี้พวกเขาก็รู้แล้วว่าเกเตอร์นั้นอยู่ที่ไหน แต่ก็คงไม่สามารถตกขึ้นมาด้วยเบ็ดอย่างแน่นอน ริกกี้ จึงไปเอาเรือมา
Just waiting on waiting on the boat.
เบรดี้บอกว่าตอนนี้ เป็นเกมแห่งการรอ
You see how small this line is.
คอย
This gator's
รอเรือให้มาถึงเร็วๆ จะเห็น ว่าสาย
We're gonna wait on the boat, get out here and try to get a bigger rope on him.
ที่โยงตัวนั้นมันเล็กแค่ไหน ซึ่งย่อมจะขาดได้อย่างง่ายดาย พวกเขาจะต้องรอให้ได้เรือ ก่อน
I'm scared I'm gonna, we're gonna lose him.
แล้วก็ออกไปใช้เชือกเส้นใหญ่กับมัน แต่เบรดี้ก็กลัวว่ามันจะไปซะก่อน ส่วนลีก็บอกว่าจะปล่อยมันหายไปไม่ได้
And what's a, what's a cow go for?
เพราะว่ามีวัวจำนวนมากที่อาศัยสิ่งนี้เพื่อความปลอดภัย
What's a big cow worth? Thousand dollars. I mean, these ranchers are losing a lot of money.
เบรดี้ต้องการจะรู้
He's moving, he's moving,
ว่า วัวตัวใหญ่นั้นมี มูลค่าเท่าไหร่
he's moving. He's modocking.
ซึ่งเขาพบว่าแต่ละตัวมีมูลค่านับพันเหรียญเลยทีเดียว ซึ่งก็แสดงว่าชาวไร่ต้องเสียเงินไปมาก แต่ตอนนี้จระเข้ก็เริ่มจะเคลื่อนไหวแล้ว ในฐานะนักชีววิทยาผู้เชี่ยวชาญ เบรดี้ไม่เคยมีปัญหาในการรับมือกับสัตว์เลื้อยคลาน แต่สถานการณ์นั้นอาจจะทำให้ทุกอย่างยากขึ้น ครั้งหนึ่งในออสเตรเลีย เขาพบกับไฟป่าที่เผาผลาญผ่านที่ราบ สังหารทุกอย่างบนเส้นทาง และก็น่าเห็นใจผู้ที่รอดชีวิตจำนวนน้อย ซึ่งอารมณ์ก็ไม่ค่อยดีนัก
Normally those blue-tongue skinks aren't, aren't aggressive at all.
เบรดี้บอกว่าตามปกติ
You know, I picked up dozens of those things, but you know, the wildfire had really uh,
จิ้งเหลน ลิ้นสีน้ำเงินพวกนี้ จะไม่ดุร้ายเลยเขาเคยจับมา แล้วหลายสิบตัว แต่ไฟป่านั้นทำให้เจ้าตัวนี้หงุดหงิด
irritated this one individual. Oh, it was excruciating.
เขาบอกว่ามันกัดเจ็บมากทีเดียว
I mean, it was like slamming the car door, and I couldn't get it out.
เ หมือนนิ้วโดนประตูหนีบแล้วก็ดึงออกไม่ได้ เขาคิดว่ามันคงเจ็บที่โดนไฟไหม้ จะเห็นว่าที่หลังของมันมีรอยไฟไหม้อยู่ แต่โชคดีที่กิ้งก่าตัวนี้ไม่มีพิษ
And I got a bad bruise, but no long-term damage.
เบรดี้บอกว่าเขามีแผลเวอะวะแต่ก็
No ill feelings toward the blue-tongue skink.
ไม่เป็นอันตรายในระยะยาว และเขาก็ไม่โกรธเจ้าตัวนี้ด้วย
Boy, is this exciting. We got a big old giant
เบรดี้บอกว่าตอนนี้น่าตื่นเต้นมากเพราะว่ามีแอลลิเกเตอร์ตัวกวนตัวใหญ่อยู่ที่อีกปลายด้านหนึ่งของเชือก
nuisance alligator on the end of a rope.
Tough as that hide is, you want this thing razor sharp.
ริกกี้บอกว่า หนังของมันหนามาก แม้ของแหลมคมก็ทำอะไรไม่
Nail won't penetrate him maybe a half inch.
ได้
Nothing that'll hurt him at all.
Show these guys how to catch gators.
และเบรดี้ก็บอกอีกว่าเขาจะแสดงให้ ครอบครัวนี้เห็นว่า
Okeechobee guys doing.
ควรจะจับมันยังไง เจ้าพวกนี้ไม่รู้จักเขาซะแล้ว
I'd be more confident if, if we had somebody like Steve Irwin
Oh, you're
in the.
ครอบครัวไลซี่ไม่แน่ใจว่าเบรดี้จะทำอะไรเช่นกัน
hurting me.
ริกกี้ล้อเล่นว่าเขาคงจะโล่งใจกว่าถ้าหากว่ามีคนแบบสตีฟเออร์วินมาอยู่บนเรือด้วย เบรดี้ก็แซงบอกว่าเขารู้สึกน้อยใจ ทั้งที่จริงคนเหล่านี้ชอบพูดจาล้อเล่นกับเขา ซึ่งทำให้การทำงานนั้นสนุกสนาน
Everglades ten years and you never did come down with me to help me catch a gator.
มากขึ้น
The little puppies in the Everglades.
เบรดี้ทำงานในบึงเอเวอร์เกรดมาสิบปี แต่เขาบอกว่าลีไม่เคยมาช่วยจับเกเตอร์เลย และลีก็บอกว่าพวกที่อยู่ในเอเวอร์เกรดนั้นตัวเล็กๆทั้งนั้น
Then you can shake a stick at it.
แต่เบรดี้เถียงว่าเขาเคยจับตัวที่ยาวถึงสิบเอ็ดฟุตมาแล้วด้วยมือเปล่า ซึ่งก็แสดงว่าเกเตอร์ตัวใหญ่ได้มากกว่าที่ลีคิด ถึงเวลาลงไปจัดการธุระกันแล้ว ต้องขอขอบคุณสายเบ็ด พวกเขารู้ว่าเกเตอร์นั้นอยู่ที่ไหน ริกกี้จะผูกไว้กับตะขอขนาดใหญ่เพื่อดึงมันขึ้นมา และเขาก็ได้ตัวมันแล้ว
It's gonna be right here.
เจ้าเกเตอร์ตัวใหญ่นี้
I'm ready.
ใหญ่พอที่จะจัดการกับวัวได้ พวกเขาจะต้องระวังให้มาก
thirteen foot. Yeah.
No, I think he's eleven foot.
เบรดี้บอกว่านี่คือขนาด สิบเอ็ด ฟุต เป็นเกเตอร์ขนาดใหญ่ทีเดียว เห็นได้ชัดเลยว่ามันคว่ำวัวได้อย่างไร
That's a tail.
เบรดี้พยายามจะล่อจับมันอยู่
That's a big gator. I can see how that thing could pull down a cow, that's for sure.
แต่เขาก็พลาด แม้เกเตอร์จะติดกับดักแล้ว แต่ก็หลุดไปในที่สุด
No, that was his tail, son. I got him.
I'll sh hey,
Brady,
once we get him, once we get him on shore, Lee, I'll show you the difference between the head and the tail.
got no girth, huh?
Here he comes, here he comes.
We got no other snatch up in the boat there. Here he comes, here he comes.
คราวนี้เบรดี้ได้ตัวมันแล้ว นั่นคือส่วนที่ง่าย ตอนนี้พวกเขาจะต้องงับปากมรณะของมันให้ได้ซะก่อน
Missed him. Whoa, he got my snare, look at it.
ริกกี้บอกว่ามันเป็นขนาด สิบเอ็ด ฟุตจริงๆ
Hang on, I gotta bend the snare back.
เบรดี้บอกว่าเขาจะจัดการเอง
I should have had him.
ซึ่งลีก็กังวลว่าเขาจะทำ พลาดอีกครั้ง
There he is, there he is.
หนึ่ง แต่เบรดี้บอกว่าเขามั่นใจมากในการจับแอลลิเกเตอร์โดยขากรรไกร
Here we go, here we go.
แต่จะต้องมั่นใจว่าตัวเองเร็วกว่าเจ้าเกเตอร์
Okay, what do we have?
Look at that. Here you go, here you go.
He's good eleven foot.
Yeah. Yeah. Let me grab the duct tape.
Up this time.
Now, Brady, he'll bite your arm off. You realize that, you?
I know.
On out of water, get his jaw up,
Yeah. Yep.
and then he comes the right way.
Brady, you'll get caught like that.
I've got him. No.
Yeah, you will.
No.
Brady.
I'm very confident in grabbing an alligator by the jaws, but you know, you gotta have the confidence that you're quicker than he is. Lee, get the tape.
Got the thing. You got to get a hook shot of him.
Whoa, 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 whoa.
Now catch his mouth.
Yeah, yeah, yeah.
Pull him down.
Pull him.
Oh, no, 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 no. Where's the tape? Where's the tape?
Right now, we don't know if we got the gator or the gator's got us.
Anything that's in the jaws of the alligator, he's gonna bite. It would have been the same thing if it was my arm, my leg.
เบรกกี้บอกว่าตอนนี้ไม่รู้แล้วว่าพวกเขาเป็นฝ่ายได้ตัวจระเข้หรือว่าจระเข้ได้ตัวพวกเขากันแน่ เบรดี้บอกว่าอะไรก็ตามที่หลุดเข้าปากมันมันจะกัดเอา
Yeah, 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 yeah.
ขาและแขนของเขาก็คงจะเป็นแบบเดียวกันกับเรือ เจ้าเกเตอร์ตัวใหญ่นี้
I got him.
โมโหร้ายจริงๆ
All right, you, you got him?
No.
You got him? Here. You imagine if that boat would have been your leg? Whew, you would have lost it. That's a big angry gator.
แอลลิเกเตอร์นั้นมีปากที่แข็งแรงที่สุดในบรรดาสัตว์ทั้งหลายบนโลก
I got a leg.
มันขึ้นอยู่ที่การงับปิด ลงมา
Alligators have the strongest jaws of any animal on the planet, but
แต่ เวลาเปิดปาก กล้ามเนื้อจะอ่อนแรงมาก
it's all biting.
คุณจึงใช้
They have very weak muscles.
เทป พันรอบปากมันได้ง่ายขึ้น
So you can tape their mouth shut with duct tape.
So?
That's it, one nuisance gator down.
เบรดี้บอกว่าเมื่อ จัดการกับเก
Yeah, we'll be throwing a party tonight.
เตอร์ตัวกวนไปแล้วหนึ่งตัว พวกวัวก็คงจะมีความสุขมากขึ้น ครอบครัวไลซี่อาจจะคอยยั่วเย้าเบรดี้ต่างๆนานา แต่พวกเขาก็รู้สึกทึ่งในความ สามารถของเขา
This is an outstanding catch.
ลีบอกว่านี่เป็นการจับที่เหนือชั้นมาก ตัวเขาเองอาจต้องใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์แต่อาจจะจับอะไรไม่ได้เลย
Another one like this.
I'd been with the Lightses many times down in Gator.
เบรดี้บอกว่าเขา ออกไปจับเกเตอร์กับพวกไลซี่มาหลายครั้ง
They've gone out with me,
และเขาก็มักจะ นอนลง
and I always just lay down and grab the, the alligator's mouth with my hands that are taped up.
แล้วจับปากเก เตอร์ด้วยตัว เอง มัดปากมันด้วย เทป
But uh, obviously <laughs> they were very concerned when I did that.
ซึ่งคนเหล่านั้นกังวล มากเวลาเขาทำ เช่นนี้
About eleven and a half.
Probably ought to get him out of here before he destroys the boat.
เจ้าจระเข้ตัวนี้จะไปอยู่ที่ฟาร์มแอลลิเกเตอร์ของลีในฐานะพ่อพันธุ์ แต่ก่อนอื่นพวกเขาจะเดินทางอ้อมไปอีกด้านหนึ่งเพื่อไปพบกับคลอยฮา
How you doing?
วี
Brady, Brady Barr.
ซึ่งเป็น เจ้าของวัวที่
I just actually captured him alive.
ตาย
We had to
There he is.
see what it was we had to call it.
ลีแนะนำเบรดี้ว่านี่คือผู้ที่จับเจ้าเกเตอร์ตัวกวนได้
It's a big, dangerous animal.
ทั้งที่เป็นๆ เจ้าตัวนี้อันตรายมากจนต้องเรียกมืออาชีพเข้ามา
I know it. Yeah, a lot of those people, I'm sure, have kids, small children down there.
คลอยบอกว่ามันตัวใหญ่มากทีเดียว มิฉะนั้นคงไม่สามารถจัดการกับวัวตัวใหญ่ได้ ที่นี่มีคนมาก หลายคนลงไปเล่นสกีน้ำในคลองนั่น ซึ่งเบรดี้ก็บอกว่าจ้างเท่าไหร่เขาคงไม่ยอมไปเล่นน้ำอย่างแน่นอน
This was a perfect example that the system does work.
สำหรับเบร ดี้
So hopefully, you know, she can she can tell her it's a good situation
อันตรายที่สุดของ เกเตอร์ตัวกวนก็คือ พวกมันอาจจะหันมาจัดการกับคน
uh, for the gators as well as us.
และคราวนี้แผนบริหารจัดการแอลลิเกเตอร์ก็ทำงานได้ผล
It's a big one, isn't it?
เบรดี้และพวกหนุ่มๆจะปล่อยเจ้าเกเตอร์ที่นี่ในฟาร์มของลี
The fate of the nuisance alligator lies in the hands of
เบรดี้บอกว่าชะตา กรรมของแอลลิเกเตอร์ตัวกวนอยู่ในมือของผู้จับใน
Florida.
ฟลอริดา
The animal can be sacrificed,
พวกมันอาจจะถูกสังหาร แล้วก็ขาย
the meat and the skin can be sold,
เนื้อกับหนัง หรืออาจจะนำมาที่ฟาร์มเพื่อทำเป็นพ่อพันธุ์
or it can, uh, be taken to a farm where it can serve out its days as a breeder. Oh, he's growling. Hear that? Growls like a lion. We haven't sexed him yet. Yeah.
I know what he is.
เบรดี้บอกว่าหลายครั้งที่การปล่อยตัวนั้นอันตรายกว่าการจับ
Yeah.
เพราะว่าจะต้องอยู่ใกล้กับมันมากกว่า
Many times the release is more dangerous than the capture because you're in closer contact with the animal.
What's your home phone number?
Yeah.
ลีล้อเล่นกับเบรดี้ว่าที่บ้านของเขาเบอร์โทรอะไร ถ้าเขาเป็นอะไรไปจะได้โทรไปบอกภรรยาให้บอกประกันชีวิต ซึ่งเบรดี้ก็บอกว่าเขายินดีที่จะบริจาคอวัยวะ
The whole time it's tied up, it's, it's recharging its batteries. I mean, it's, it's, it's gaining confidence as well as energy.
ตลอดเวลาที่เกเตอร์ถูกมัด มันกำลังสะสมพลังงาน
It's just waiting for you to tape those jaws.
เพิ่มความเชื่อมั่นไปพร้อมๆกันด้วย
You count three?
รอให้แกะเทปที่มัดปากมันออก
One, you're going left. One, two, three. That head. Come on, go home. Oh, yeah! Woohoo! There's one nuisance alligator.
และนั่นก็คือ เกเตอร์ตัวกวนตัวหนึ่งที่เขาเพิ่งช่วยให้พ้นจากอันตราย
We just took out of harm's way.
ก่อนออกจากฟลอริดา เบรดี้หยุดพักครั้งสุดท้ายที่บ่อเกเตอร์ เขากังวลเกี่ยวกับเกเตอร์ตัวเล็กๆ
This is amazing. The water level in this small pond is probably down twenty feet.
เบรดี้ บอกว่ามันน่าทึ่งมาก ระดับน้ำในบ่อนี้ลดลง ไปยี่สิบ
I mean, it's probably a matter of days before this thing's completely dry and these gators are in big trouble.
ฟุต แล้ว คง อีกไม่กี่วัน มันคงจะ แห้งจนหมด และเจ้าพวกนี้ก็ต้องเจอปัญหาใหญ่ แต่เขากลับพบสิ่งที่น่าประหลาดใจ
Not in there.
เกเตอร์ส่วนใหญ่จากไปหมดแล้ว อาจจะเพื่อไปค้นหาแหล่งน้ำอื่น
In drought situations,
เขาบอกว่าในสถานการณ์แล้ง
you find alligators in swimming pools,
คุณอาจจะพบแอลลิเกเตอร์ลงไปว่ายในสระว่ายน้ำหรือคลอง
canals, um, in your backyards, on golf courses.
ในสวนหลัง บ้าน หรือในสนามกอล์ฟ
Look at that.
เบรดี้พบตัวสุดท้ายที่เหลือ
I'm gonna jump on him as he goes by. Oh, he's pulling him in the water.
เขาบอกว่าเขาจะกระโดดลงไปบนตัวมันเมื่อมันว่ายผ่านมา แต่มันกลับดึงเขาลงน้ำแทน
I'm gonna roll him over.
เบรดี้อยากจะย้ายเจ้าตัวนี้ไปยังที่ที่มีน้ำมากกว่า แต่มันกลับต่อสู้และไม่ยอมไปโดยดี
He's mine, boys. He's only got a couple. Whoa! He's only got a couple more days up. A couple more days before this water's entirely gone. We gotta get him out of here. Little does he know we're doing him a favor. See if I can horse him out of here. Ooh.
เบรดี้ได้ตัวมันแล้ว เหลืออีกไม่กี่วันน้ำก็จะหมด จะต้องเอามันออกมาก่อน มันไม่รู้เลยว่าเขากำลังช่วยมัน
Is
ครั้งนี้คงจะไม่เป็นไร แต่ยิ่งภัยแล้งดำเนินต่อไป
you know, dangerous.
คนอีกมากก็จะต้องพบเกเตอร์ในสวนหลังบ้าน
Trying to survive.
ซึ่งหมายถึงความขัดแย้งระหว่างเกเตอร์และมนุษย์ที่เพิ่มมากขึ้น
ด็อกซิล่าคืออะไร
ด็อกซิลล่าที่สุดของสตรีมมิ่งสารคดีพากย์ไทยดูได้ไม่จำกัดทุกที่ทุกเวลา โหลดเลย
ทุกที่ในโลกล้วนมีเรื่องราวเล่าขานและความสัมพันธ์ระหว่างกัน
โหลดแล้วนะ
Doczilla.